สวัสดีครับวันนี้ เราจะมาไล่สเกลในสายเดียวก่อนนะครับ สายที่3นะครับของเบสนะครับ เริ่มต้นจากช่องที่3นะ จบที่ ช่องที่15นะครับ ก็จะเป็น3 5ช่องที่5นะครับ ช่องที่7ช่องที่8ช่องที่10ช่องที่12ช่องที่14ช่องที่15จบที่โดเฮือนนะครับ โดเรมีฟาซอลเวลาเป็นคอร์ดก็จะเป็น3 4 5 D 7 E 8 F 10 G 12 A 14 B 15 C จบ เริ่มต้นจากต้นที่ช่องที่15นะครับ ทีโดลาที ลาฟาซอ ฟาที ไล่จาก โดสูงมาหาโดต่ำในสายเดียวนะครับในสายหา ไล่จากต่ำไปหาสูง ลาทีโด ฟาซอลา ไล่จากสูงหาต่ำ โด ทีลา โดทีลา ขออภัยด้วยนะครับ ข่าวๆนะครับ ประมาณ อะไรแบบต่อตัวโน้ตนะครับ โด เร ซี D D E E F G G A A G A C นะครับ C B A A G E F A C สเกลในสายเดียวครับ ในรูปแบบของการ improvise สเกลแบบแนวนอนนะครับ ก็นำไปฝึกได้ครับสำหรับไปต่อยอด แชร์ลิงก์แบ่งปันกันครับ ผมโปรไฟล์อินสตูดิโอหรือว่าอาจารย์อิน นะครับ แบ่งปันให้สำหรับคนที่กำลังฝึกเบสหรือว่าคนที่กำลังเรียนรู้นะครับ เปิดใจเรียนรู้ครับ เอาไปต่อยอดได้ครับนำไปต่อยอดได้นะครับสำหรับสเกลสายเดียวนะครับของ C major นะครับ หลังจากได้ C major แล้วไปฝึกคีย์อื่นก็ได้นะครับ โดยใช้ ฟอร์มทางนิ้วแบบเดียวกันนะครับ ในรูปแบบของสเกล C major ครับ ลาไปก่อนครับวันนี้สำหรับผมโปรไฟล์อินสตูดิโอหรือว่าอาจารย์อินนะครับ สวัสดีครับ